สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้คุณอยู่กับผมแอดมินเจครับสำหรับวันนี้ผมจะมารีวิวอีกหนึ่ง ID ที่เป็นที่สุดของช่องเรานะฮะ ก็เรียกได้ว่าตัวนี้เนี่ย ID ที่ 1220 เอาราคาส่งท้ายปีไปเลยครับ 54,900 บาท เอาทุกอย่างที่ได้ดูในคลิปนี้กลับไปเลยฮะสำหรับ ID นี้ความพิเศษเนี่ย โอ้โหนะครับ ไม่ต้องพูด ต้อง list มาเป็นข้อๆครับ เพราะว่ามันมีหลายข้อมากๆ ให้คุณผู้ชมได้ดู แต่จริงๆผมว่าแค่คุณเห็นภาพโปรโมทชุดนี้เนี่ย ก็น่าจะรู้ได้แล้วนะ ว่ามันแลยังไง ดังนั้นเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราเข้าไปดูเชิงลึกของ ID นี้กันอย่างละเอียดเลยครับ ย้ำในใจไว้นะครับว่า 54,900 บาท คือราคาของ ID นี้ ใครสนใจกำงบในกระเป๋าให้พร้อมนะฮะ เริ่มที่ข้อมูลเบื้องต้นครับ ID นี้ฮีโร่ 110 ตัวครบครับ skin 427 skin rank สูงสุดที่เคยไปถึงนะ rank สูงสุดนะ คือ Glorious Ruler นะครับ และก็ ID นี้เนี่ย rank ปัจจุบันอยู่ที่ Diamond 2 และสิ่งที่เป็นสิ่งชูโรงของ ID นี้เลยนั่นก็คือ win rate อัตราชนะนั้นอยู่ที่ 98% ครับ เป็น win rate อัตราชนะที่ใน 10,000 เกมคุณแพ้แค่ 2% อะเอาง่ายๆ คือแพ้แค่ 2% เป็นอะไรที่น้อยมากๆ เดี๋ยวไปดู detail ในด้านของฮีโร่หลักๆ แต่ละตัวครับ เอาเป็นในด้านของโหมดการเล่นทั้งหมดและทุกฤดูกาลแล้วกัน จะเห็นได้ว่ามาลอตเนี่ยเล่น 1,800 เกม win rate 99% จินน่า 99% ตีมี่ 98% คริสิก 95% ฮายาเตะ 97% 96% 98% 98% อ่ะคุณลองดูครับ ผมไม่รู้จะพูดยังไงเลย มิกน่า 100% โอ้โห เกรกเกือบ100ไวโอ 97.5% โอมา 100% โจ๊กเกอร์ 100% ครับ คือเรียกได้ว่าเจ้าของ ID นี้เนี่ยถ้าว่ากันตามตรงอาจจะว่าปั๊มหรืออะไรก็ตามแต่มันต้องใช้ความตั้งใจขนาดไหนครับ ต้องใช้ความทุ่มเทขนาดไหน ต้องมีทีมขนาดไหนถึงประคับประคองให้ win rate อัตราชนะนั้นอยู่ที่ 100% ได้ในบางตัวละครและความชำนาญสูงสุดด้วย มันเป็นเรื่องที่ยากมากๆ และการที่ทำสกอร์ win rate ได้ขนาดนี้เนี่ยถือว่าเจ้าของเขาตั้งใจและจริงจังอย่างมาก คุณดูสิไบรท์ 99% เทวนาถ 100% น่ะไม่แพ้เลยแม้แต่โหมดเดียวหรือตาเดียว คือต่อให้คุณปั๊ม ต่อให้คุณจ้างปั๊ม ต่อให้คุณมีทีมเก็บ มันก็ยากที่จะประคับประคองให้ win rate นั้นสวยได้ขนาดนี้ ดังนั้น ID นี้ถือว่าเจ้าของเขาตั้งใจและลงแรงมาก ดังนั้นใครก็ตามที่ซื้อตัวนี้ไปต่อนะครับ คุณผู้ชมจะเอาไปเล่นสำมะเลเทเมาก็ได้แล้วแต่เป็นสิทธิ์ของคุณ แต่ win rate มันก็จะตกลงมาเต็มที่ก็อาจจะ 95 90 มันก็ยังสวยอยู่ดี เพราะว่าภาพรวมคือการเล่นไปหมื่นกว่าเกม และประคับประคองให้ win rate 98% อยู่ได้ มันเป็นอะไรที่ โคตร Amazing ครับ ถือว่า ID นี้เป็นหนึ่งใน ID หายากในปัตตภีของกลุ่ม win rate อัตราชนะกันเลยทีเดียว และก็ข้อมูลสถิติการเล่นนั้นมีสกอร์ MVP Legendary ตามด้านบนที่คุณผู้ชมได้เห็นส่วนการเล่นจัดอันดับ Grand Battle 10 v 10 มีจำนวนอัตราชนะตามนี้ ซึ่ง Grand Battle ที่เป็นโหมด 55 ทั่วไป เล่นไป 6,900 กว่าเกม หรือพูดง่ายๆก็คือเกินครึ่งนะครับ มีความเขาเรียกไม่ได้ดูปั๊มโจ่งแจ้งขนาดนั้น อาจจะมีการเล่น skirmish บ้าง แต่ก็คือเล่นหนักไปทาง Grand Battle เป็นหลักนะครับ win rate ก็สวยทุกโหมดครับ ในขณะโหมด Ranking อ่ะยัง 82.9%และไป Glorious มาแล้วด้วย ก็เรียกได้ว่าสถิติตรงนี้ถือว่าตอบโจทย์และสวยทุกอันครับ ในด้านของแชมเปี้ยนชิพนั้นมีถ้วยล่าสุดที่เป็น Triple Crown ที่ทำไว้ให้ฉายาสมรภูมิ มีติดระดับประเทศเป็นหนึ่งตัวละครนั่นก็คือตีมี่นั่นเองครับ และก็ระดับภูมิภาคก็คือคริสิกนั่นเองครับไคโนเชสไม่ค่อยได้เล่น ทั้งหมดทั้งมวลประมาณนี้ครับในด้านของสถิติ ก็ต้องบอกเลยนะครับว่า ID นี้เนี่ยก็ถ้าดูภาพรวมกันแล้วเนี่ยโคตรจะคุ้มเลยในด้านของสถิติเป็นสิ่งที่ต่อให้เราไปจ้างใครปั๊มก็ตาม ก็ยังเป็นเรื่องยากอยู่ดีที่จะได้สถิติขนาดนี้ในจำนวนแมตช์หมื่นกว่าเกมครับอ่ะโอเคในด้านของสถิติเบื้องต้นจบไปไปต่อกันที่ฮีโร่และ skin อย่างละเอียดเลยนะครับฮีโร่ครบทุกตัวครับไม่ขาดเลยแม้แต่ตัวเดียวพร้อมกับเหรียญในเกมเหลืออีก 38,000 เหรียญสามารถซื้อตัวละครได้อีกมากกว่า 10 ตัวนั่นแปลว่าคุณเล่นครบไปอีกเป็นปีแน่ๆฮะฮีโร่จะครบไปยาวๆครับถัดมาคือในด้านของ skin ที่มีปริมาณสูงถึง 427 skin คือเยอะมากๆครับในด้านของจำนวนเราจะไล่กันตั้งแต่ skin ตัวแรกที่ขึ้นสถานะว่ามีแล้วไปจนถึงล่างสุดให้คุณผู้ชมดูครับอ่ะโอเคเริ่มตัวแรกคือ skin Legend เตี๋ยวเซียน Summer Goddess มาดูกันครับก็จะมี Legend Florentino skin ยีน่า Miss RV Legend Laville Legend Sinestrea Suga Q Len Emerald Blade Master นะครับมี Richter Ronin Space ด้วยนะครับแล้วก็มี Limited Hayate Moonlight Limited ยีน่า Hospital Resident นะครับในตระกูล Moonlight มีทั้ง Mortos ดีแลก Miracle skin นาคอสหายากมากๆ Celestial Thunderbringer มีให้ครับทูเรนสงการนะครับ skin Legend และ skin Ultimate Heroic Epic อีกเยอะคุณผู้ชมที่ดูไม่ทันแนะนำให้ stop ภาพและค่อยๆไปนะผมเลื่อนค่อนข้างเร็วอ่ะเนี่ยนะครับมวยไทยก็จัดไว้แล้วนะครับหยุดดูกันนิดนึงฮะวูคอง EVO ID นี้เวล 5 แล้วนะครับและในด้านของรูปโปรไฟล์เรืองแสงนี่ก็โอ้โหขยับด้วยนะครับกรอบเรืองแสงก็มีแล้วท่าวาร์ปสวยๆก็มีเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่ง skin ที่ถ้าคุณจะดันให้เวล 5 ใช้เงินลงทุนน่าจะ 4-5,000 บาทแต่ถ้าซื้อ ID นี้ไม่ต้องเสียสักบาทได้ไปเลยครับมี FMVP ของฉี Legend skin อื่นๆมากมายคีล่า Ultimate skin คาเฟนี่ EVO เวล 3 ทั้งนาคอนและบัตเตอร์ไฟ Legend Tone นะครับ Ultimate Krixi Legend Omen Legend The Flash เทวนาเทวนา Ultimate Richter Ultimate Quillen Ultimate Legend Ultimate ลิเลียนาโอ้ยเยอะครับคุณผู้ชมดูนะฮะ FMVP นาคอส Legend เซเนียล Legend เท Legend สกัด โอ้โห นะครับ เลื่อนกันไม่ไหวนะฮะ Ultimate มาลอดหุ่นยนต์ Ultimate ลอเรียล skin ซานิตเอย Legend มูลาดกาแล็กซี่ แล้วก็เนี่ยนะครับคิริโตะ V1 มีทั้ง V1 V2 เลยสำหรับตัวละครอย่างอเลนนะครับ ก็เรียกได้ว่าถ้าใครชอบเล่นอเลนนะครับ คุณผู้ชมที่ซื้อไอดีนี้ไปจะคุ้มค่ามาก เพราะว่าผมจัดเต็มมีให้ทั้ง Sword Art V1 และ Sword Art V2 ให้คุณผู้ชมไปเล่นให้อิ่มหนำสำราญกันเลยทีเดียวนะครับ ได้ทั้งคู่ซึ่งมันจะไม่มีกลับมาแล้วนะครับ เป็น 2 skin ที่หายตายจากไปทุกกิจกรรมทุกแพลตฟอร์ม จะไม่มีนำกลับมา เพราะว่าครั้งสุดท้ายถูกอำลาไปแล้ว ก็เรียกได้ว่านี่เป็น ID ในล็อตสุดท้ายที่มี Sword Art ของคิริโตะทั้ง V1 V2 เข้าด้วยกันครับ แล้วก็ยังมี RPL Q-Len The Light Cloud นะครับ มี Miracle Skin ตำนาน Q-Len Sacred Blade หายากที่สุดของ Q-Len AIC 2017 ของ Sanit S Team ไอริทอง RPL ตัวที่ 2 ของ RE Emerald Golden Cow มี Limited a s e n g a Limited Q-Len Miracle Skin Liliana S Team ของ Liliana ครับ Limited ของ Omen จาก Valor Pass Limited ของ Sanit ร่าง Kingdom Guardian Kane นะครับ มี Limited Whiff Limited Sata Well High แล้วก็ Well High ร่าง AIC 2019 แล้วก็ skin อันดับ 1 ของเกม ROV ที่หายากที่สุดครับ skin จากเซตอนิเมะเรื่อง Bleach นั่นก็คือ โทชิโร่ฮิสึกายะของ Blight นั่นเองครับ ก็เป็น skin ที่ผมเห็นกับตาเลยว่าคนลูกค้าผมเนี่ยเติมมา10,000ไม่ได้นะครับ สุ่ม skin นี้ไม่ออกนะฮะ ก็เรียกได้ว่าเป็นหนึ่ง skin ที่หาจุดตรงกลางยากมาก เพราะบางคน 3,000 ได้ บางคน 5,000 ได้ บางคนเป็นหมื่นเพิ่งได้ ก็มี ดังนั้นการที่ซื้อ ID นี้ไปแล้วคุณได้ skin ในเซต Bleach ครบเลยเนี่ยเป็นลาภอันประเสริฐที่คุณไม่ต้องไปเสียในอนาคตโคตรคุ้มค่าครับ คุณผู้ชมได้ส่วนนี้ไปเลย แล้วก็มี Limited Vila Limited Van Halloween ของ Selfit นะครับ แล้วก็ skin Valor Pass กับ Limited อีกมากมาย มี Limited Laville Cosmos a t a Walker ด้วยนะครับ มี Limited ตัวที่ 2 ในตระกูล Hospital Resident ตัวแรกเป็นยีน่าตัวที่ 2 เป็นมูลาดครับ มี Limited ของ Kira Halloween Limited ของ World Card Valor Pass ของมูลาด Arrival มี ST มูลาด Cybercore Lores มี Miracle Skin ของ Lippo ร่างหุ่นยนต์นะครับ มี Limited ของ World Card ร่างโชกุน Bleach อิจิโกะคุโรสกินะครับ skin อุลตร้าแมนของฟลอเรนติโน Miracle Skin ที่ทุกคนควรมี Galaxy N ของไฮยาเตะนะครับ จัดเต็มครับ พร้อมกับ Miracle ของ Selfish Cybercore Toxic Sting Miracle Skin Laville Heavenly Striker Bleach ตัวที่ 2 อย่างมูลาดเบียคุยะคุจิกิที่หายากที่สุด ในเซตนี้มีทั้งไบรท์และก็มูลาดนะครับ พวกอิจิโกะกับ skin แจกฟรีก็มีหมดในเซต Bleach Interstellar มีเวเรสมีดาซี่ด้วยครับ Supreme Skin Limited Skin มากมาย Supreme Skin ที่ต้องใช้คริสตัลแลก AIC ที่วางขายไม่บ่อย Limited ชุดนักเรียนของยอนตรีโกมิติมาสเตอร์นะครับ Limited Skin จากเทศกาลต่างๆ Snow Festival เอ่ยเทศกาลแจกฟรีเอ่ย Valor Pass เอ่ยนะครับ มี Esteem Wukong Sepulchre Awakening หรือลิงทองที่เราเรียกกันขึ้นชื่อว่า Esteem หายากทุกตัว รูปโปรไฟล์ในเกมก็ขยับด้วยนะครับ แล้วก็มี Supreme ของ Last Last หมัดเขียวอย่าง Cybercore Knock It Out ก็เติมไว้ให้อะฮะ เรียกได้ว่าหลาย skin ตำนานเลยนะครับเนี่ยนะครับ skin ยีน่า Pride Queen skin Limited ของ Narcos Swimming Suit Party นะครับ Miracle Skin Mortos Cybercore Commander กิจกรรมออกมาน้อยหายากมากในตระกูลสายแท้งสาย fighter แล้วก็ยังมีในส่วนของ Butterfly Starseer Asuna คลิกให้ดูนิดหนึ่งครับ เป็นหนึ่งใน skin ตำนานในตระกูล Sword Art V2 เรียกได้ว่า ID นี้ Sword Art V2 เนี่ยครบทุก skin เลย ส่วน V1 เนี่ยก็จะขาดร่าง Butterfly ร่างนี้ ขาดร่างนี้ แต่สำหรับผมร่างนี้ ถ้าผมมีร่าง 2 ผมจะไม่เอาร่างนี้อยู่แล้วครับ เพราะว่าผมคงเล่นแต่ร่างนี้ เพราะสำหรับผมผมมองว่าเอฟเฟกต์มันสดใหม่กว่า และมันสวยกว่าทั้งฉากเปิดตัวและเอฟเฟกต์ในเกม ก็แล้วแต่ชอบครับสำหรับผมแค่นี้เพียงพอครับ แล้วก็มี Snow Festival ของโอมาร่างซันต้านะครับ มี Limited Skin จาก Valor Pass ต่างๆ มี Valentine Skin เตี่ยวเซียน Miracle Skin ที่หายากมาก Training Swaller Strike ของเรียวมะ พร้อมกับ Dimension Breaker อย่างเทวนาถนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่ง skin ที่ควรมีสำหรับคนที่ชอบเล่นเทล อันนี้หายากมากๆ คุณผู้ชมจะได้ไปเลย แล้วก็มี Limited ต่างๆ อีกเพียบครับ Nightmare Beast Supreme Skin ของ Illumia Limited ของ Omen Miracle Skin ของ Omen Demonic Creation Limited ของ b a l d a m Suga Skin True Suga แล้วก็ Valor Pass Skin Limited Skin อีกเยอะครับ Miracle Skin L'Oreal Apocalypse War Esteem Turen ทอง Cosmos Solar Flare รวมถึง Medical Skin อย่าง Spellblade Master หรือ Turen กระบี่ ID นี้ก็เจ้าของทำการเติมไว้เป็นที่เรียบร้อยครับ และยังมีในโซ Limited Malot Death Worm Esteem Skin Aram Miko Dark Side รวมถึง Miracle Skin อย่าง Nataya Burning Ember และ Miracle Skin ยอน Celestial Marksman จัดเต็มครับ Moonlight ยังไม่จบมี Enzo เรียกได้ว่าตระกูล Moonlight ไม่ว่าจะเป็นดินแลกมอทอสนะครับโอเมนฮายาเตะเอนโซคือครบทั้ง 5 ตัวครับ skin ครบรอบ 1 ปี Violet Cola Blast มีให้ด้วย แล้วก็ skin ตำนานอีกมากมาย และปิดท้ายกันไปด้วย 2 skin อย่าง Esteem Violet Triger Happy Golden Dragon พร้อมกับ Violet Demonic Morpheus หนึ่งใน skin ของ Violet ที่หายากที่สุดครับ และนี่คือ skin ทั้งหมด 427 skin ที่คุณผู้ชมนั้นจะได้ไปกับ ID นี้ครับ อ่ะ เอาทั้งหมดนี้ไปเลยอ่ะเดี๋ยวผมเลื่อนล่างสุดไปบนสุดให้ดูอีกรอบหนึ่งครับ ระหว่างเราเลื่อนกันนี้คุณผู้ชมที่ดูไม่ทัน stop ภาพได้เลย แล้วผมก็จะเล่าไปด้วยนะครับ ก็สำหรับ ID นี้เนี่ยลองคิดกันดูเล่นๆนะครับ เจ้าของ ID นี้ประวัติการเติมไม่น่าจะต่ำกว่า 200,000 บาทเราตีกลมๆว่า 200,000 บาทก็ได้เจ้าของเขาเติมไป 200,000 บาทครับ เติมไป 200,000 ผมนำมาขายในราคาแค่ 54,900 บาท คุณประหยัดไป 140,000 กว่าบาท หรือพูดง่ายๆคือคุณประหยัดไปเกือบ 3 เท่า และเรากำลังพูดถึงแค่ในด้านของการเติมคูปองใน 200,000 บาทที่ว่านะฮะ 59,000 บาทเราไม่ขายเราขายแค่ 54,900 นะครับ เรียกได้ว่าถูกมากถ้าเทียบกับยอดที่เติมไปทั้งหมด และสิ่งที่คุณจะได้ไปกับ ID นี้นอกจากยอดเติม มันคือสถิตินะครับ อดีต Glorious Ruler ที่ไม่ได้ได้มาง่ายๆ win rate อัตราชนะที่ใน 10,000 เกมนั้น แพ้แค่ 200 ตาครับ เพราะว่า win rate อัตราชนะอยู่ที่ 98% เรียกได้ว่าเป็นผู้เล่นที่ทุ่มเทอย่างมากกับสถิติสกอร์ของ ID นี้ ดังนั้นถามว่าคุณมีเงิน 200,000 บาทในมือ ถ้าคุณไปเติมคุณอาจจะได้ของประมาณ ID นี้ แต่คุณไม่มีทางที่จะได้สถิติประมาณนี้ ถ้าคุณจะทำให้ได้ คุณจะต้องมีระเบียบวินัย มีทีม มีความตั้งใจ มีฝีมือในการเล่นอย่างมาก ดังนั้น การที่ซื้อ ID นี้ไปเสียเงิน 54,900 บาทแล้วเนี่ย คุณได้ข้อมูลทุกอย่างของ ID นี้ไปเป็นของคุณ และคุณได้สถิติทุกอย่างที่เจ้าของเขาทุ่มเทตั้งใจเล่นไว้ ไปเป็นสถิติของคุณทันที ชื่อในเกมเปลี่ยนเป็นชื่อของคุณได้เลยทันที ดังนั้นการซื้อ ID ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่ดี และการซื้อตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่คุ้มค่ากว่าการต้องไปนั่งเติมเองอย่างแน่นอนครับเอาโอเคฮีโร่ skin ชัดเจนแล้วนะครับ ประมาณนี้ผมก็พูดคร่าวๆไปด้วยเนาะทีนี้ไปต่อกันที่ rune ซึ่งเราไม่ต้องพูดเยอะครับ rune ใน ID นี้ครบทุกสายไม่ขาดเลย แล้วก็ช่อง rune เนี่ย30 ช่องครบหมด rune เนี่ยทุกชิ้นเนี่ยเป็น 10 หมดเลย ไม่มีอันไหนต่ำกว่า 10 ชิ้นนะครับ ก็เลเวล3ใน10 หมดเลยเนี่ยนะฮะชิ้นส่วน rune เหลือเกือบ 200,000 ทองในเกมเหลืออีก 300,000 นะครับผมอ่ะประมาณนี้ครับ rune ครบเล่นได้สากกระเบือยันเรือรบว่าง่ายๆ ถ้าเกิดว่าเอา ID นี้ไปจัดทีมแข่งก็ไม่มีปัญหาในด้านของการจัด rune เลยนะครับ จะมีแผนการเล่นยังไงเล่น rune ได้ทุกแบบ แล้วก็ ID นี้นอกจาก skin จะลงทุนไว้เยอะในด้านของเอฟเฟกต์ warp เอฟเฟกต์อีโมจิก็จัดเต็มเหมือนกันใครดูไม่ทัน stop ภาพได้เลยครับ นี่แค่อีโมจินะเนี่ยยังเยอะขนาดนี้ โอ้โห นะครับอ่ะต่อกันที่เอฟเฟกต์ warp ครับ เรียกได้ว่าล่อกันไป4แถวกันเลยทีเดียวนี่นะครับ แล้วก็เอฟเฟกต์ในการสังหารครับ มีทั้งหมด 4 แถวเช่นกัน แล้วก็เอฟเฟกต์ในการวิ่งครับ มีทั้งหมด 3 แถวตามนี้ฮะ ใครดูไม่ทัน stop นะครับ โอเคครับ ปิดท้ายกันไปด้วยคลังของครับ ก็จะมีบรรดาเอฟเฟกต์ skill ที่เป็นจำนวนวันมากดรับได้เลย แล้วก็คัมภีร์ขั้นสูง 240 ชิ้น เยอะมากๆครับ แล้วก็มีพวกตราอัญเชิญนู่นนี่นั่น บัตรเช่าฮีโร่ skin แล้วก็พวกเอฟเฟกต์ warp เอฟเฟกต์เดิน เอฟเฟกต์ข้ามแบบจำนวนวัน จะขายทิ้งหรือจะเก็บไว้ไปดูต่างหน้าก็สุดแท้แต่คุณผู้ชมที่ซื้อ ID นี้ไป แล้วก็ลูกแก้วในการสุ่มลอตเตอรี่อีก 40 อันครับ แล้วก็มีในส่วนของบัตรเปลี่ยนชื่อ 34 ใบ ใช้จริงในการเปลี่ยน 10 ใบ นั่นแปลว่าซื้อ ID นี้ไปแล้วก็จะสามารถเปลี่ยนชื่อได้เลยถึง 3 ครั้งครับ แล้วก็มีคริสตัลแดงที่แถมให้คุณผู้ชมไปฟรีๆอีก 1 เม็ดครับ และนี่คือคลังของทั้งหมดครับ อ้าวจบกันไปแล้วนะครับสำหรับ ID ที่ 1,220 ในราคา 54,900 บาทครับ ถ้าคุณผู้ชมท่านใดดูมาจนถึงตอนนี้แล้วก็น่าจะตอบตัวเองได้แล้วล่ะว่า win rate ที่เขาทำไปขนาดนี้จำนวนแมตช์ขนาดนี้อดีต Glorious แบบนี้กรอบเรืองแสงเยอะขนาดนี้และ skin ตำนานโคตรเยอะ skin รวม 427 ตัวเนี่ยมันตอบโจทย์สำหรับคุณไหมถ้ามันตอบโจทย์สำหรับคุณ inbox มาสั่งซื้อกับเราและได้เลยนะฮะในราคา 54,900 บาทที่แฟนเพจ J เติมเกมลิงก์ผมจะแนบไว้ให้ที่ใต้คลิปนี้ทักมาสอบถามหรือมาสั่งซื้อได้เลยนะครับที่นี่ที่เดียวก็ราคาดีๆแบบนี้ต้องรีบกันนิดนึงนะครับก็ขอจบการรีวิวไปแต่เพียงเท่านี้ครับขอบคุณมากครับ